ค่ะแล้วแล้วเด้อห่อเด้อพี่น้อง
ยาได้สตะได้ไปบ้าน
ค่ะ แล้วแล้ว
บีโครงการอะไรล่ะ
สลัดไปโอนปุ่มสลาวทีว่าสลัด
อ้าวอะไรจบเลย
ไปอะไรก็มาอยากไล่
ว่ากิน
เออ
อุ้มอีกอย่างเลย
แล้วแล้วเลยเด้อนี่ห่อกระต้มค่ะแล้ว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  สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ให้แม่เพียวมาบ้านโพนม่วงค่ะ มาเฮ็ดบุญอ้ายค่ะมาเฮ็ดบุญแจกข้าวค่ะวันนี้จะเตรียมงาน วันแรกค่ะพี่น้องห่อกระต้มเด้อวันนี้ ทำบุญแจกข้าวค่ะของไอ้ทรายแม่เพียวและลูกพี่ลูกน้องค่ะพี่น้อง ข้าวต้มดีเนาะเอา ทดลองร่งร่งหายตาสมะข้าวต้มดีอ๋อเลยโจะทั้งสลีทั้งโร่เนาะข้าวต้มดีเนาะ
บริโจได้
ฮะ
ลอตเตอรี่ต่างหาก
สลีทั้งห้าอีกสลีตามปาดบอก
ผ่าเออป้าป้า ผ่าไหม ผ่าอะไร ผ่าครึ่งลูก
อ๋อเฮ็ดแบบนี้ก็น่ากินอยู่เนาะ
ไปอันนั่นเฮ็ดเฮ็ดสี่ส่วน
ยังไม่ทันได้สุกก็น่ากินแล้ว
เฮ็ดสี่ส่วนเด้อ
เห็ดสี่ส่วน
ตะตะ ตะของเราสี่ส่วนตะกันกล้วยพากล้วยสี่ส่วน
ผ่าสี่ส่วนแล้วก็
เจ้าก็ห่อให้เบิ้งเลยนะห่อแต่ว่าห่อมัดธรรมดาเขานี่แหละวะ
เออ
บ่ได้บ่บ่ได้เฮ็ดเป็นเอก้นแหลม
เฮ็ดแล้วแต่ผู้เฮ็ดเขาเฮ็ดบ่เป็นคนแรม แล้วแต่เขาเจ้าเขาว่าเฮ็ดบ่เป็น
นี่ค่ะสูตรผสมเพิ่นสีใส่มะพร้าวใส่ข้าวกำแล้วก็ใส่ถั่วดำเนาะ ถั่วดำแช่น้ำแล้วก็กล้วยค่ะพี่น้อง
ตัวดำต้มซะก่อนเด้
ต้มเนาะต้มให้สุก
ต้มมาซุกมาเปื่อยใช่ไหมวะ
เออแล้วตัวนี้เขาก็ไม่ได้นึ่งเลยเนาะเขาจะต้มเอาเนาะ
เออข้าวต้มนะ
ต้มเอาโอ้ อร่อยอร่อยน่ากิน
นี่อะไรกับข้าวใช่ไหมนี่นะ
อร่อยอร่อยน่ากินค่ะเขาเอิ้นว่าข้าวต้มดีค่ะพี่น้อง โคมโบราณเนาะ
อืมข้าวต้มโค้งโบราณ
นี่ค่ะข้าวต้มโคมข้าวต้มข้าวต้มโคมโบราณโยไปก็ต้มดีก็ต้มดีแล้วเนาะ
อืม ข้าวต้มโคมโบราณ
แล้วคุณจะใส่ก็ได้
เขาเรียกพากล้วยสลาวัด
เมี่ยงกับอายอกก็มีค่าเท่ากัน พออายอกก็เสียหายเหมือนเดิม
เจรัดนะแก
เจรัดนะเนาะ
เจรัดนะ
โอ้ยเจรัดเจรัดอัน จัดเต็มแล้วอัน
ไม่รู้แหละยังง่อยๆอยู่
ง่อยๆอ่ะซึมเศร้าอีก ง่อยๆซึมเศร้าเนาะ บรรยากาศตาสมาเอาตาตาตาลม
มาบ่วงเบิ่งอะไร มกไป ไรบ่วงเลยเนาะเนี่ยเนาะ
อาที่จก
นี่ก็มีที่มันใจเมื่อกี้ดิก็ได้จวดเลยเห็นกันดิ
เออ
มาสลาเว้ย
นี่ห่อข้าวต้มมกค่ะพี่น้อง
อ้าวไม่เตรียมทำเสียโอ้ ในตัวไหนเดี๋ยวไปก็อิสลาเสียเปะเปะพี่นั่นดิ อันนี้ปะเกะบุลสลา
ห่อข้าวต้มซองข้าวต้มข้าวต้มเอ
น้ำตัวเก้าตัวเก้าตัวเก้า
โฟมกับข้าวต้ม มกข้าวต้มเทียนค่ะพี่น้องข้าวต้มเทียน บรรยากาศค่ะ เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก่อน ฝีมือ
ทำยังไงล่ะ ทำไม่เป็น
จัก นี่ค่ะโอ้น่ากินมากพี่น้องเอ้ย
ไปยึงไปยึง
ขนาด
เออเออจะยึงเอ้ยเอ้ย
อ่าลองทำให้ดูแบบใด
รอแป๊บหนึ่ง
มั่งกันเจาะเองแล้วปื้อใครเด้
เพื่อใส่ไส้มันก็ใหญ่
แล้วปื้อใครแล้วปื้อใครมาได้บืนเป็นอีเราเจาะ
เดิม จะไปใส่ตัวไหนอ่ะ
อันนี้อะไรนี่
โอ้โห เลย
ลองกล้องฮีเด้อ
แม่นะ
แมทแมทกล้องให้แมทโทรศัพท์ให้แมท
โทรศัพท์ไม่แม่เนาะ
แมทแหละ
แอปเต็มที่เลยนะ
ใช่ค่ะพูดแอป
โทรศัพท์ไม่แม่แสดงว่าเฮ้ยบัวแม่แค่บัว
โทรศัพท์ให้แมท ใครมุ้ยมุ้ยมุ้ย
ที่ไปสลาไหม ที่ไปใส่อย่างสลาอย่างอันนี้เป็นสลา ใส่
เอาไปเจอเจอไปกี่ บางคนพี่เอาช่วยมันท่านในตายแต่ก็ปนอะไรมีมาขุดมันมาทันมาไปรัก เอาเอา มีกำลังแก่ ขุดมะพร้าวซอยแน่เป็นอยากเป็นแม่เบี้ย
เดใส่ข้าวต้ม แมทเอ็ดอะไร เงาจะบ้องเลยนี่นะฮะ เนาะเอองามเอา เออคนก็ยังงามจะเบิ่งคุณ คุณใส่ขนาด
คนจับนี่ก็ยังงาม
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศห่อข้าวต้ม
พิษยา ละลายพิษยา
<laughs>
ขนาดนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็น ไส้เพิ่นค่ะไส้ ขนมเทียนค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะอันน่ะอันนั้นหมักข้าว
ขนมจีนค่ะเนี่ยขนมจีน
ใส่ใส่ ใส่หม้อใส่กระโตกคุณ
มาโตอันประมาณเดยวคิด อันนะ
กันยังบ่มีหัน ปลาพี่สาว
กำลังขูดมะพร้าว
นี่นะเจ้าเอาว่าแต่ที่เอาอันนี้ต่อกันนะ เอาออกว่าไหนเนี่ยคนจะเอาหันเจ็บตาก่อน
อันนี้คือปลาไว้ทำ น้ำขนมจีนค่ะพี่น้องเครื่องครัว โอ้รุ่งรูปประมาณแปลกเนี่ย <laughs> แม่นแหละ
เอ้าอันนี้ของคนนั้นเขาสาธิตให้ดูนะ
ไม่ไม่นี่อยากรู้ว่ามันมันกระต้มโคมแล้วว่ามันห่อหมกแหนม
อ้าวมันก็ ทุกอย่างอ่ะ ทั้งแหนมทั้งข้าวต้ม
แล้วว่าห่อหมกแหนมเนื้อ
คนแบบกินครั้งเดียวจะได้อิ่ม
เออหมกแหนมเนาะ ห่อหมก อ๋อ ปอต้องใส่แรงดึงขนาดนั้นเลยบอ
เธอองไว้แรงกว่าอีกกระต้มแตงเปลือหรือเว้ยอะไรนี่แหละ
พัดจะเปลือกบดีเนาะสลบเลย ห่อหมกห่อหมก อ๋อปลาระยำแนมเนาะ ปลาระยำแนมเซ็ต ห่อแนม
ไอ้โค โอ้ย
มีแต่แนวน่ากินพี่น้อง
ห่อหมกแหนม
หมกแหนมหมกแหนม คนสวยห่อหมกแหนม
ว้าวดูสิ
นี่ก็ ขนมเทียนนี่ก็บักไงพี่น้องสับกระปั้นนี่แหละนี่ กินครั้งเลยอิ่มเลย
แอม
ก็ใส่เลยเนาะยาย
ใส่เออ คือปั้นได้แต่เพิ่มเขาขยุยจะอุ้ย โลนจะไม่มี
เออ กินแล้วอิ่มเลย
ไม่มีขี้มือ
ชมบรรยากาศค่ะไทโซ่ค่ะ ไทโซ่บ้านคนม่วงเฮาเด้อนี่เด้องานบุญค่ะบุญแจกข้าวค่ะพี่น้อง
ก็ต้องได้รับจะคิดว่าอยู่
เออเท็จจะแหละ อ๋ออันยำกระต้มอันยำอันยำอันยำ โอ้ เจ็ด เป่ากว่าหมกแนมกว่าว่ายำแนม อ่าอ่ายำแนมมาโจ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  โต จนกลับไปกินเองได้ยำกระต้มมือขนาดได้ตัวเด้ ปีนขนาดเนาะ
ธรรมดา โอ้โอ้โอ้
โอ้รำไปทางกันนายปลีมัน
ถั่วถั่วไหล
อันยำกระต้มมาไปเอ้ยเนี่ยวีดบนม่วง ตะบน ดูหน่อยป้อปูดขนาดผักผักผักปลาเงาขนาด
อันนี้เมื่อจักมาห้องนะไปแจ๊มาห้องจัก
ผักขนาด
มาว่าว่าที่ยาเด้อ อันนั้นยังไป
อันยังก็ต้นบนนี่อันยังก็ก็ต้มบนแจก อายจะไหนวีนปนม่วง นะคะแม่ครัว โอ้ พูดขนาดน้อยใหญ่เนาะ บักใหญ่อันพอดีเลยไปใส่เลยนะ พูดขนาด โอ้อ๋อแมทเนาะแมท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 ตัวนี้ น่ารักน่ารักน่ารัก
ให้โอนันแมทให้ก็สลา
อะไรไอ้เนาะแมท
ให้หะสลา
ให้ต้องตะแบบปะเนาะ
เนาะเออ
แมทไอ้เนาะยาย โอ้ยปูขนาด แมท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 ก็ต้ม แมทขนาดแน่ละสันโรสไหน ก็ต้มโรสไหน
ต้มกดเลม
กดแลมเนาะอันเดียวกับโกมเลยที่ละวะ มาโตในแต่อันยำคนละยำเนาะ
แกะละกอน
เด็ดละก้อนเกระเป
สนัยบริเวณ
เนาะเออ
คืออะไรอินเทนก็ก็ก็
เจอ
ข้าวต้มหัวงอก